จำคุก 9 เดือนอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 9 เดือนไม่รอลงอาญาอาบีอดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ สืบเนื่องจากกรณีนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริพร้อมด้วยสามีเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนาแจ้งความดำเนินคดีกับอาบีปกชนนดิษยบุตรอดีตผู้จัดการส่วนตัวและผู้ที่เกี่ยวข้องรวม 4 คนฐานความผิดร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาทหลังปล่อยข่าวอ้างเรื่องเควัฒนามีโลกใบที่2ล่าสุดเพจทนายนิด้าโพสต์อยู่ที่ศาลแขวงดอนเมืองพร้อมกับระบุข้อความว่าผู้จัดการดาราอาบีจั๊กจั่นอคัมย์สิริวันนี้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกอาบีอดีตผู้จัดการคุณจั๊กจั่นอคัมย์สิริในกรณีที่มีการใส่ความคุณเควัฒนาสามีจั๊กจั่นว่ามีโลกสองใบและกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียเกี่ยวข้องข้องเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งทุกอย่างไม่เป็นความจริงคดีนี้ศาลพิพากษาลงโทษจำคุก 18 เดือนแต่จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือ 9 เดือนไม่รอลงอาญาพร้อมติดแฮชแท็กทนายนิด้าเควัฒนาโลกสองใบจั๊กจั่นอคัมย์สิริ